เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาและเด้อพี่น้องเอ้ย เลขกัน มีที่มา รัฐบาลไทยเลขมีที่มา งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นให้วิ่งกัน หกกับเจ็ดก็เข้าเจ็ดอยู่ได้พี่น้องเข้าเจ็ดอยู่เข้าตัวร่อง เพิ่นไปเน้นหกคุณเนาะพี่น้อง เพิ่นไปเน้นหกคุณเข้าตัวร่องนะพี่น้องเด้อ เข้าตัวร่องก็บอกว่าเข้าตัวร่อง นี่เพิ่นวงเอานี่ เพิ่นให้วิ่งบนล่างนะเข้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเข้าที่เจ็ด ส่วนส่วนเลขวิ่นเลขในตารางเห็นบ่บ่เคยหลุดเด้พี่น้องเห็นบ่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่เห็นว่ามันเข้าศูนย์เก้า เจ็ดก็มา เก้าก็มาศูนย์ก็มาเห็นบ่แต่ว่าสามน่ะไปอยู่หลักร้อยพุ่น มาร่วมแล้วก็มาทั้งหมดมาร่วมหมดแล้วร่วมมาแล้วนี่คือมาสี่ตัวเลยเนาะพี่น้องสามก็มาอยู่หลักร้อย เจ็ดก็มาอยู่หลักหน่วย เก้าก็มาอยู่หลักหน่วยศูนย์มาหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักดอกเห็นบ่เลขวินเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าดอกนี่เพิ่นจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าเจ็ดนี่เห็นบ่ เลขในตารางมันเข้าศูนย์เก้า เห็นบ่พี่น้อง เลขมีที่มา อันนี้ไม่เขียนเอาใหม่เดิพี่น้องเพิ่นจับคู่บ่เข้าดอกเพิ่นให้สี่คู่นี่อันนี้ไม่เขียนเอาใหม่ให้ เอฟ ซี ฮู้ว่าเลขวินเพิ่นบ่เคยหลุดนะมันเข้านะพี่น้อง เอาเฮาก็มาตามกันต่อเนาะพี่น้องหนึ่งมิถุนายนนี่ แจ้งข่าว เอฟ ซี นะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลายว่า เป็นหยังสุดใจคือบ่เห็นลงคลิป เพราะว่าถูกระงับไปเก้าสิบวันนะพี่น้องเด้อให้ เอฟ ซี พี่น้องเฮาไปเข้ากลุ่มพี่น้องเข้าฟรีพี่น้อง อยู่ในกลุ่มเพิ่นลงให้ตลอดพี่น้องนั่น อยู่ในกลุ่มเพิ่นลงให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อนั่น พี่น้องเฮา ไอดีไลน์เขามาได้เข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอกคือกันล่ะกับเบิ่ง YouTube น่ะบ่ได้เสียเงิน เพิ่นถูกระงับเก้าสิบวันเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งข่าว เอฟ ซี ให้เข้าไปในกลุ่มเข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก เลขมีที่มาเพิ่นให้ลาวพัฒนามานำแต่ลาวพัฒนาเพิ่นเพิ่นก็ให้มาคือกันเลข อืมเลขแปดเนาะ หนึ่งมิถุนาหกแปดที่เก่าแล้วพี่น้อง อยู่ เป็นอย่าง เป็นอะไร มาเบิ่งเลขในตารางบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม ศูนย์ ห้า แปด บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขในตารางนี่ ให้จับให้วิ่นเอา พี่น้องเฮาวิ่นเอาเป็นเลขวิ่น อืม เป็นเลขวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขวิ่นแล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อม เขียนอันนี้ก่อนนะ เขียนเลขวิ่นก่อนนะอันนี้ก็ โอ้ตัวหนังสือมัน บ่งามก็อดสาเบิ่งเอาเลยพี่น้อง อืม บ่งามดอกตัวหนังสือ บนล่างด้วยพี่น้องวิ่งบนล่าง ศูนย์ ศูนย์กับห้าได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับห้า เพิ่นให้เน้นศูนย์ เพิ่นเน้นที่ศูนย์ แต่ว่าศูนย์มาเนาะพี่น้องศูนย์มาสองวันละศูนย์หกศูนย์เก้าหรือขีมาศูนย์หยังบาทนี้ หรือขีมาศูนย์ห้าศูนย์แปดหรือศูนย์สามพี่น้อง ขีมาศูนย์หยัง ศูนย์ สาม ศูนย์ห้า ถ้าศูนย์มาได้อพี่น้องเด้อถ้าศูนย์มา ถ้าพี่เหมาะถ้าเออ ถ้าพี่น้องมักศูนย์แปดก็จัดได้เด้อ เพราะว่าเพิ่นสิจับตะเลขขีกเนาะคู่ขีก ศูนย์สามศูนย์ห้านี่คู่กับขีก ห้าสอง ห้าแปดนี่ที่เพิ่นจับให้ได้พี่น้องเด้อที่เพิ่นจับคู่ให้ เพิ่นจับให้แค่สี่คู่ตลอดได้พี่น้องเด้อ เพิ่นจับให้สี่คู่ ทุกงวดล่ะ ให้พี่น้องเขาจับเอาถ้ามักถ้าชอบ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่ จัดได้ หรือมักแปดศูนย์ก็ได้ เพื่อเน้นติดศูนย์ เพื่อเน้นให้ติดศูนย์ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ รัฐบาลไทยเลขมีเทมาหนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดนี่ เลขในตารางได้พี่น้อง หนึ่งสองสาม ศูนย์ห้าแปด เพื่อนให้วิ่งศูนย์กับหาเพื่อนเน้นที่ศูนย์ เด่นศูนย์รองห้า ส่วนจับคู่นี่ ศูนย์สามศูนย์ห้า ตัวร่องนี่คือห้าสองห้าแปด อย่าลืมบนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเพิ่นให้บนล่างไปกลับด้วย เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเบิ่งเลขวิ่นบนหล่นนี่ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในตารางนี่ หรือสิว่า หาหนึ่ง ก็ได้ หาแปดก็ได้เด้อพี่น้อง ศูนย์แปด แปดหนึ่งแปดสองแปดสามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในหัน ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคมานิ่งๆปังๆกันก็จะเริ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม